กับพรรคร่วมในเรื่องแนวทางจุดยืนการแก้รัฐธรรมนูญแต่ว่าจะเหมือนว่าไม่เอากปสลตรงนี้ความคืบหน้ายังไงบ้างคะ จะไม่คุยกับกปสลไม่เชิญกปสล
เอ่อ คือในฐานะที่เราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็คงต้องหารือด้วยกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเริ่มต้นที่ได้คุยกันเนี่ยก็ได้คุยกันสามพรรค ยังไม่ได้คุยกับพลังประชารัฐนะครับแต่ว่า ถัดจากนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของวิปเพราะว่าเราก็มีวิปของแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลที่จะต้องไปหารือกันกับกฎหมายที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ว่าถือว่าเป็น กฎหมาย สูงสุดในการที่จะเข้าสู่สภาก็ต้องไปหารือกัน แต่เพียงแต่ว่าเริ่มต้นเจอกันสามพรรคก็เลยได้คุยกันเบื้องต้นไปแล้ว
ตรงนี้เราจะต้องขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญไหมคะ
ผมคิดว่าในสมัยประชุมหน้าก็สามารถเสนอได้นะครับ
ก็คือรอพฤษภา
การเปิดสมัยประชุมวิสามัญก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลด้วยถ้าเป็นอย่างนั้น
แต่แนวโน้มก็คือมันจะสามารถแก้ได้ในรัฐบาลนี้ไหมคะ
อย่างน้อยที่สุดในส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็จะใช้ความพยายามเพราะว่าถือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นประโยชน์
เพราะมันเหลือเวลาอีกสองปี
กับประเทศในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่มีความสำคัญไม่แพ้ปัญหาการเมืองต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าการเมืองนิ่งการเมืองสงบทุกอย่างเดินหน้าไปได้ด้วยความเรียบร้อยการแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็จะบรรลุผลได้ราบรื่นขึ้นนะครับอันนี้ก็คือหัวใจสำคัญเพราะฉะนั้นถือว่าการแก้ รัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็เสริมการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยและเป็นทางออกให้กับประเทศในสถานการณ์ที่ผมผมได้เรียนมาโดยลำดับนะครับรวมทั้งปัจจุบันด้วยจะได้ไม่เป็น เหยื่อ ในทางการเมืองโดยไม่จำเป็นเพราะว่าการที่จะพาประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็เป็นทิศทางที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว
ก็แสดงว่าก็คือจะพยายามผลักดันให้ให้ได้แก้ภายในสองปีที่เหลืออยู่
อย่างน้อยที่สุดประชาธิปัตย์ก็จะพยายามผลักดันเพราะอันนี้ก็ถือเป็นทิศทางที่ได้พูดไปตั้งแต่ต้นและที่ผ่านมาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าได้ทำหน้าที่จนกระทั่ง วาระสุดท้ายนั่นก็คือการลงคะแนนเห็นชอบ การแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สามนะครับ
จะคุยกับพลังประชารัฐได้เมื่อไหร่คะ
ทางออกณเวลานี้นั่นก็คือในเรื่องของการแก้รายมาตรานี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดในการที่ให้รัฐธรรมนูญเดินหน้า
ณสถานการณ์ขณะนี้เพราะว่าการแก้ทั้งฉบับมีเครื่องหมายคำถาม แล้วก็ดูเหมือนข้อถกเถียงยังไม่มีข้อยุติ ว่าสุดท้ายแล้วต้องไปทำประชามติ ก่อนวาระหนึ่งหรือไปทำประชามติหลังผ่านวาระสาม ก่อนนำขึ้นทูลเกล้าเนี่ยได้นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงผมก็ได้เสนอวันนั้นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกรอบแต่ว่า บังเอิญว่าข้อเสนอผมไม่ผ่านความเห็นชอบยังไม่ทันได้พิจารณายติมันตกไปก่อนเพราะว่ายติที่จะให้โหวตวาระสาม ผ่านซะก่อน นะครับ
คือมีการไปยื่น ร้องปปชเอาผิดกับ สองร้อยแปด สสสวที่ลงมติวาระสามตัวนี้มันจะส่งผลต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญในชั้นต่อไปไหม
ความจริงการลงมติให้ความเห็นชอบ แก้ไขรัฐธรรมนูญวาระที่สามอันนั้นก็เป็นไปตามมติของรัฐสภาวันนั้นนะครับเพราะก่อนที่ทุกคนสองร้อยแปดท่านจะจะลงมติให้ความเห็นชอบ ก็เป็นมติของที่ประชุมรัฐสภาว่าให้นำเข้าสู่การพิจารณาวาระที่สามได้ แล้วก็ผมถือว่าการลงมติ ให้ความเห็นชอบวาระที่สามวันนั้นเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบทุกประการไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าถ้ามีปัญหามันก็มีปัญหาทุกคนเพราะว่าคนที่ไปร้องเนี่ยก็มี ข้อสังเกตเหมือนกันว่าทำไมเลือกร้องเฉพาะคนที่โหวตรับรัฐธรรมนูญคนที่โหวตไม่รับทำไมไม่ร้องหรือว่าคนที่มีมติ ให้ รัฐสภาลงมติวาระที่สามได้ ทำไมถึง ถึง ถึงเว้นไว้อันนี้ไม่ได้แปลว่าขอให้ไปร้องให้ทุกคนนะครับแต่หมายความมันมีข้อสังเกต เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าทำให้คนที่ลงมติรับรัฐธรรมนูญวาระที่สาม จะกลายเป็น เป้าหมาย ในการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่